สวัสดีนะครับก็พบกับช่างยูเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในค่ายของ Suzuki Swift Gen 2 ครับปี 2016 นะครับก่อนอื่นก็ ต้องกราบขอบพระคุณลูกค้านะครับโซนประตูน้ำพระอินทร์นะครับก็อยู่ในละแวกใกล้เคียงกับช่างยูนี่อยู่นี่เองนะครับ ก็ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์นะครับ ก็มาให้ดูอาการนะครับสำหรับเคสนี้ครับลูกค้าแจ้งอาการมาครับว่าแอร์นั้นไม่เย็นนะครับก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับพบปัญหานะครับที่ การที่น้ำยาในระบบนั้นน้อยนะครับก็คือทำให้เป็นสาเหตุหลักในการที่แอร์ของลูกค้านั้นไม่เย็นเย็นไม่ฉ่ำเย็นน้อยไม่ชูแดดนะครับหรือว่ามีกลิ่นอับอะไรพวกนี้ มาให้ดูนะครับว่า ปริมาณน้ำยาแอร์ในระบบนั้นเป็นยังไงนะครับให้ดูครับด้านค่าเกจ low high นะครับให้ดูครับ suction ฮะอยู่ที่สัก 29 psi นะครับนี่นะประมาณนี้นะฮะ29 psi ส่วน high pressure อยู่ที่145 psi นะครับอันนี้คือสารทำความเย็นในระบบน้อย คือท่อลูกค้านี่คือจะไม่คายเหงื่อเลยครับเห็นไหมฮะ แล้วก็กรอง มีเสียงดังนิดนึงนะครับเนี่ยเวลาปล่อย เงียบ ดัง เงียบนะครับ นี่ฮะก็คือเป็นอาการหลักๆของลูกค้านะครับก็คืออาการนี้นะครับก็คือสารทำความเย็นในระบบน้อย อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าปัญหาหลักๆของรุ่นนี้นะครับถ้ารถสเต็ปเดิมๆครับไม่เคยผ่านการรื้ออะไรเข้าออกบ่อยก็ อาการที่น้ำยาหายนะส่วนใหญ่ก็มาจาก อะไรเราก็รู้กันอยู่นะครับสำหรับช่างที่ทำรุ่นนี้กันบ่อยนะครับเราก็จะรู้ครับว่าปัญหาหลักๆคือส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นที่คอยเย็นนะครับคอยเย็นนะที่มักจะมีอาการที่รั่วนั่นเองนะครับก็คืออันนี้ยังไม่ได้ confirm ครับแต่ว่าแนะนำให้ลูกค้าถอดรื้อตรวจเช็คนะเพราะว่าช่างทำการเช็คด้านนอกแล้วก็ยังไม่พบจุดรั่วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะตรวจเช็คละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาให้ดูครับ พอน้ำยาน้อยครับก็จะไม่สามารถที่จะผลิตความเย็นได้เต็มประสิทธิภาพครับเราก็จะรู้สึกว่าร้อนนั่นเองครับคือหน้าช่องแอร์ครับอยู่ที่ 26.3 องศานะครับหน้าช่องแอร์นะครับ อุณหภูมิภายนอกครับ 34.5 นะครับความชื้นอยู่ที่ 64% นะครับ ตัวเลขไมล์ก็ถือว่ายังไม่เยอะมากนะครับสำหรับเคสนี้เนาะ มาให้ดูครับ ช่างยูเข้ามา ในห้องโดยสารเนี่ย ก็จะได้รู้สึกว่ามีกลิ่นครับรู้สึกว่ามีกลิ่นครับคล้ายสารเคมีนะครับ อันนี้ก็บางเคสนะครับสวิฟนี่คือถ้ากลิ่นเหม็นก็คือจะเหม็นเลยนะครับอันนี้คือแล้วแต่คันแล้วแต่เคสด้วยนะครับบางคันก็รั่วแต่ไม่มีกลิ่นก็มีนะครับ มาให้ดูครับรถผ่านการใช้งานมานะครับ128177ครับ128,177 กิโลเมตรนะครับ รถลูกค้านี่นะครับ เป็นปรับ manual นะครับ manual นะครับ manual ประมาณนี้กระจก ลงออโต้ได้ครับแต่ว่าขึ้นออโต้ไม่ได้นะประมาณนี้ นะครับ เพลงฟังได้นะครับ กล้องถอยหลังติดนะครับ กล้องถอยหลังติดนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยในส่วนนี้ครับ โอเคครับ ในส่วนของเครื่องสแกนนะครับ ก็มีขึ้นอยู่1โค้ดครับเกี่ยวกับ ปริมาตรการวัดพวกของ F4 นะครับนี่นะครับก็ขึ้นเป็น ECM นะครับ ก็จะทำการกดเคลียร์ลูกค้าไปนะครับ ก็ก่อนที่จะทำการถอดรื้อนะครับไม่พบโค้ดโชว์ในระบบนะครับ เราก็ หลังแก้ไขก็จะมาดูกันครับว่าสแกนจะเป็นยังไงนะครับก็ประมาณนี้ครับเราก็จะ แก้ไขหาจุดที่มีการรั่วซึมให้ลูกค้านะครับถ้าแก้รั่วได้แอร์นั้นก็จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนเดิมครับนี่ก็ช่างยูก็จะได้ทำการ แก้ไขลูกค้าก็ติดตามชมนะครับรายละเอียดของงานครับว่าเคสนี้นะครับตู้แอร์นั้นจะรั่วจริงๆหรือเปล่านะครับ นี้สปอตไลท์ลูกค้าไม่ติดมานะครับ ก่อนทำการรื้อ ฝั่งคนนั่งก็ไม่ติดนะครับ นี่ก็เปิดเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ไฟนะครับ ไม่ติดนะครับลอง test แล้วนะฮะ เปิดอันนี้ก็เปิดเรียบร้อยนะฮะ หลีอะไรนี้ได้ ไฟเกียร์ไม่ติดนะครับติดไหมเอ่ยเดี๋ยวดูดิ ไฟเกียร์ไม่ติดนะครับ ประมาณนี้นะครับไม่ติด ฉุกเฉินพามากติดครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการฟลัชชิ่งนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับด้วย รถ เลยอายุการใช้งานนะครับหรือว่าน้ำมันคอมเลยอายุ เปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับ 60,000 ถึง 100,000 กิโลรถลูกค้าก็เลยไปนะครับเลยไปแล้วนะครับด้วยรุ่นนี้นะครับอย่างที่ทราบกันดีคือจะว่าจุกจิกก็จุกจิกนะครับสำหรับ Suzuki Swift นะครับมักจะมีนะบางทีเปลี่ยนตู้ไปนะครับใช้ได้ประมาณสักปีหนึ่ง คอมเพรสเซอร์ล็อกก็มีนะครับอันนี้คือต้องพึงระวังนะครับสำหรับใครที่ เปลี่ยนตู้แอร์รุ่นนี้อยู่ครับก็พึงระวังครับ ก็แนะนำลูกค้าเป็นเคส flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมมาเลยนะครับประมาณนี้ฮะ นะครับนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการ flushing เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับจะเห็นว่าสีน้ำมันคอมก็เหลืองเสื่อมสภาพนะให้ดูครับ นี่นะฮะขั้นตอนการ flush ของเรานะครับโดยเครื่อง ThinkCar A400 ครับเป็นเครื่อง flushing โดยเฉพาะนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้เขา run ไปอยู่สักระยะหนึ่งนะครับ สภาพฟิลเตอร์กรองแอร์นะครับนี่ครับใบไม้เยอะมากนะครับ ฝุ่นภายในนะครับ ขั้นตอนการถอดรื้อนะครับ เราก็จะยกออกมาทั้งยวงครับ ผมก็ มาให้ดูครับแนวทางการถอดรื้อตู้แอร์นะครับ รุ่นนี้เราก็จะยกออกมาทั้งชิ้นครับนะฮะเห็นไหมครับ จะไม่ได้แกะ แยกชิ้นนะครับนี่นะครับ หลังจากถอดรื้อออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกล่อง blower นะครับกล่อง blower ที่ ปิดตัวพัดลมนะครับนี่ครับ เวลาช่องลมนอกนะครับ เวลาหนูเข้ามาก็จะเข้าจากช่องตรงนี้นะครับ อันนี้เห็นไหมครับรถลูกค้านะครับ มี ดูดีแป๊บนึงนะฮะอ๋อไม่โฟกัสเลยฮะให้ดู ใบไม้นะฮะ ใบไม้ ฝุ่นก็เยอะพอสมควรนะให้ดูนี่นะครับ ฝุ่นเยอะมากนะครับ ก็จะได้ถอดออกมาล้างให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวก็จะเป่าฝุ่นเช็ดทำความสะอาดให้นะครับ ประมาณนี้ฮะ ครับผมช่างยูก็ทำการ ถอดตู้แอร์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ภายในหลังจากที่ถอดรื้อออกมาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมก็มาให้ดูสภาพตู้แอร์ครับหลังจากที่ทำการถอดรื้อออกมานะครับให้ดู อันนี้ไม่แน่ใจว่าลูกค้าไปใช้อะไรนะฮะ ในการฉีดทำความสะอาดตู้หรือเปล่านะครับ ให้ดู เป็นลักษณะ เป็นเหมือนเมือกๆครับ แล้วก็มีกลิ่นนะฮะ นี่จะเป็น บริเวณท่อน้ำทิ้งครับนี่นะครับท่อน้ำทิ้งนี่นะครับ ด้านล่างครับตรงนี้ ตู้แอร์นะครับ ให้ดูก็จะมีมันๆนิดนึงนะครับ ก็ เดี๋ยวจะแกะออกมาให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ลักษณะการรั่วซึมนะครับ เห็นไหมฮะ ก็อย่างที่ช่างยูแจ้งไปครับว่ารุ่นนี้นะฮะ คือ มันมีปัญหาเรื่องตู้แอร์นะครับ นี่นะครับ ที่มักจะมีอาการรั่วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะส่งกลิ่นครับเหม็นนะคล้ายสารเคมีนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ก็ รั่วแน่นอนครับ 100% ครับ ครับผม มาดูขั้นตอนของการอัดลมเช็ครั่วนะครับ โดยที่ ช่างยูได้ทำการ เอาลงตรวจสอบนะครับ จุ่มน้ำนะครับ ให้ดูครับ หลังจากใช้ลมอัดเข้าไปนะครับ ให้ดูครับ จุดรั่วจุดที่1นะครับ ชัดนะครับ ไปดูจุดที่2กันนะครับ จุดที่2จะเป็นจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ อ๋อ sorry นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ จุดรั่วนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ รั่วก็ถือว่า แรงกันเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับมีจุดนี้2จุดนะครับ ตรงนี้ใกล้กันนะครับ จุดนี้จุดหนึ่ง จะมี ตรงนี้2จุดนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ก็คือสาเหตุที่รั่วนะครับ เพราะว่า อาจจะมี การเสื่อมสภาพนะครับ จากตัวอลูมิเนียมเองนะครับ ก็คืออลูมิเนียมผุกร่อนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับนะแน่นอนนะครับสำหรับเคสนี้ ขั้นตอนการล้างชิ้นส่วนคอนโซลครับ อันนี้ก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จะไปตากแดดนะครับ แค่นั้น กับผมก็มาให้ดูเซตไหลนะครับ ที่ช่างยูจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าในครั้งนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นส่วนที่ทำการถอดรื้อออกมาก็ล้างทำความสะอาดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับมาดูอะไหล่นะครับโดยแค่นี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นตู้แอร์อะไหล่แท้นะครับ เป็นของ Suzuki นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ พร้อมงานรับประกันให้นะครับ1ปีเต็มนะครับ1ปีนะครับ1ปีนะครับนี่นะครับ เปลี่ยนกรองแอร์คุณภาพโปรเทคครับแล้วก็ปิดช่องลมให้ลูกค้าครับเปลี่ยนโอริงตามจุดข้อต่อที่ถอดซ่อมครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับหลังจากที่ทำการฝัดให้ลูกค้าเป็น PB 100ครับก็ทั้งหมดนี้ก็จะได้ทำการประกอบให้ลูกค้านะครับ เปรียบเทียบนะครับตู้แอร์เดิมซ้ายมือครับตู้แอร์ใหม่ขวามือนะครับ ครับผมนี่ช่างยูก็ทำการใส่ตู้แอร์เข้าไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะทำการใส่เปลือกฝาปิดตู้แอร์ในส่วนนี้เข้าไปนะครับ ขั้นตอนการเป่าฝุ่นภายในห้องโดยสารครับ ฝุ่นก็เยอะเยอะพอสมควรนะฮะ เสร็จจากนี้เดี๋ยวจะเช็ดทำความสะอาดให้นะ ปิดช่องลมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ผมนี่ช่างยูก็ทำการใส่ตู้แอร์เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวจะทำการยกคอนโซลใส่นะครับ ครับผมก็มาเปรียบเทียบปริมาณน้ำมันคอมเพรสเซอร์ครับโดยของเดิมซ้ายมือครับเป็น used oil นะครับ ของใหม่ขวามือครับเป็น new oil สีน้ำมันคอมนั้นจะใสนะครับนี่นะครับ ปริมาณต่างกันชัดเจนนะครับนี่ครับก็จะได้ทำการเอาเข้าระบบให้ลูกค้านะครับ ติดตั้งฟิลเตอร์กรองแอร์เรียบร้อยครับ ใส่ฝาปิดกรองแอร์เรียบร้อยครับครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการ ฉีดสเปรย์นะครับเคลือบนะครับหรือว่า ให้คอนโซลนั้นเงานะครับนี่นะครับ เสร็จจากนี้เดี๋ยวเรามาดูงานประกอบกันนะครับ ครับผมก็มาให้ดูงานประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเช็ดทำความสะอาดลงน้ำยาให้เรียบร้อยครับภายในก็จะเงานะครับ ก็เป็นว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ขั้นตอนการฉีดล้างทำความสะอาดแผงรังผึ้งแอร์และฟินคอยหม้อน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นหลอดไฟเกียร์ครับจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็เป็นของแถมให้นะครับนี่ ครับก็จะเป็นรางติดตั้งหลอดไฟนะครับให้ดูกัน อาจจะเป็นลอง test ครับเปิดนะครับไฟรีครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ผมนี้ก็เป็นหลังจากที่ช่างยูทำการถอดรื้อเปลี่ยนตู้แอร์ทำการสแกนตรวจเช็คภายในกล่อง ECU ซ้ำดูรอบหนึ่งลูกค้าปกติสมบูรณ์ครับกับผมหลังจากที่ทำการแก้ไขครับ ไฟตัดหมอกครับเดิมทีไม่ติดครับแก้ไขให้ติดเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ อันนี้จะเป็นฝั่งคนนั่งครับก็แก้ไขให้ติดเรียบร้อยนะครับก็เป็นได้ว่าปัญหาเรื่องไฟแก้ให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการนะครับเติมน้ำยาแอร์นะครับโดยรถคันนี้เติมยาแอร์เป็นของ ไฮเบิร์กแพลตินัมนะครับด้วยเครื่องชั่งมาตรฐานนะครับเติมตรงตามสเปคนะครับไฟนะครับเห็นไหมครับติดเรียบร้อยนะครับทั้งตัดหมอกแล้วก็ตัวบนนะครับเดิมทีติดแต่ไฟเปิดใช้งานทั่วไปนะครับแต่ว่าตัดหมอกไม่ติดนะครับ ครับผมก็มาให้ดูนะครับว่า หลังจากที่ทำการแก้ไขนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูครับอันนี้เปิดพัดลม2ขีดเทอร์โมสุดนะครับ ให้ดูครับค่าเกจ low high นะครับอันนี้แอร์ตัดต่อไวมากนะครับนี่นะครับ อันนี้คอมเพรสเซอร์ทำงานครับด้าน suction ก็ลงมาที่ครับ25 psi นะครับส่วน high pressure อยู่ที่175 psi ครับแอร์ตัดอีกแล้วนะครับมาให้ดูครับว่าตัด กี่องศานะครับ อันนี้ก็ลงมาที่นะครับ 4.8 องศาครับหน้าช่องแอร์อุณหภูมิภายนอก 33 องศานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเย็นฉ่ำผ่าน ผ่านแล้วนะครับผ่านแล้วนะครับแอร์ตัดต่อทำความเย็นได้นะครับนี่นะครับคืออันนี้ก็คือเป็นปกตินะครับนี่นะครับ ตัวเลขนี่นะครับลงมาที่ 4.4 นะครับเย็นฉ่ำนะครับพร้อมที่จะส่งงานนะครับอันนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนของการ test นะครับ ท่อนะครับคลายเหงื่อนะครับคลายเหงื่อครับนี่ครับ คลายเหงื่อนะครับ นี่นะครับเย็นฉ่ำคอมเพรสเซอร์ทำงานเสียงเบาครับนี่ ทำงานนี่เบานะครับ มาให้ดูภายในนะครับ เรียบร้อยนะครับไฟ การปรับนะครับ กล้องถอยนะครับ ติดนะครับ เรียบร้อยครับ ติดนะครับ สถานะหน้าปัดไทม์นะครับ ปกติสมบูรณ์ครับ ไฟครับดิบโอเค ก็เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ไฟ ติดนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ให้ดูการปรับนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวจะลองเร่งความแรงลมดูครับว่าได้กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ นะครับ ก็มาดูความแรงลมครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ก็อยู่ที่ 28.2 ครับกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับนี่นะครับ ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ ลมแรงนะครับ นี่นะครับ หลังจากแก้ไขเปลี่ยนกรองแอร์ครับ เปลี่ยนตู้แอร์นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเคสนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ครับสำหรับผู้ที่ใช้รถนะครับ Suzuki Swift ครับ Gen 2 ครับ มีปัญหาเรื่องแอร์ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างยูก็คงขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูทำคลิปดีๆต่อไปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ก็ส่งงานนะครับสำหรับ Suzuki Swift Gen 2 ปี 2016 ลูกค้าก็กำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านครับ ขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ ขอบคุณที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์ครับ